สวัสดีครับ นี่คือ Intelligence กับผมธีรัตน์รัตนเสวี ปัจจุบันเรื่องราวของภาษามีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งนอกจากจะใช้ในการติดต่อสื่อสารแล้วนะครับ การที่รู้ภาษามากขึ้น ยิ่งมีความจำเป็นเพราะโลกเรานั้นแคบลงมานะครับ การที่เราจะสร้างให้เด็กรู้ภาษามากกว่าหนึ่งทำได้อย่างไรนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณพงษ์ระพีเตชะภาพงศ์ครับผู้เขียนหนังสือเด็กสองภาษา พ่อแม่สร้างได้คุณพงษ์ระพีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เขียนหนังสือเรื่องเด็กสองภาษาพ่อแม่สร้างได้สองภาษานี่คือหมายความว่าภาษาไทยและอีกภาษาหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ก็ลูกครับ
อือฮึ
ผมว่าพ่อแม่ทุกคนที่มีลูก สมัยนี้นะครับ
ครับ
เริ่มคิดเยอะมากขึ้นว่า เอ๊ะลูกเราโตขึ้นไปภายภาคหน้าเนี่ยเขาจะอยู่ยังไง
อืม
เขาจะมีศักยภาพเพียงพอที่จะอยู่ในสังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วหรือเปล่า
ครับ
หนึ่งในนั้นผมก็คิดนะครับ
อืม
แล้วผมก็มีโอกาสได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับศักยภาพของเด็ก
อืม
ผมมีความเชื่อว่าเด็กมีศักยภาพเยอะกว่าที่คิดนะครับ ทีนี้ย้อนกลับมาสิ่งหนึ่งก็คือ ศักยภาพของเด็กในโลกอนาคตเนี่ยมันประกอบด้วยอะไรบ้างมันหลายส่วนนะฮะ
ครับ
แต่หนึ่งในนั้นผมว่ารากฐานที่สำคัญคือเรื่องของความสามารถในการสื่อสาร
อืม
นั่นก็คือภาษานั่นเอง
ครับ